สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Business Smart กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้นะคะนักธุรกิจที่สนใจตลาดส่งออกสินค้าไปยัง CLMV หรือว่าตลาดอาเซียนใหม่นะคะพลาดไม่ได้ค่ะ เพราะเราจะคุยกันเรื่องนี้นะคะท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงนะคะกำลังซื้อทั่วโลกก็ชะลอตัวไปด้วยนะคะ การส่งออกสินค้าไทยไปยังประเทศต่างๆ หลายๆประเทศมีปัญหายอดส่งออกลดน้อยลงนะคะ ในขณะเดียวกันภาครัฐนะคะ ก็เร่งผลักดันให้ผู้ประกอบการไทย ส่งออกสินค้าไทยไปยังตลาด CLMV นะคะ ก็คือกัมพูชา เมียนมา ลาว เวียดนามนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่มีโอกาสเติบโตสูง แต่ถามว่ากำลังซื้อมีมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาเจาะดูแต่ละตลาดกันเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะจากข้อมูลของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ที่ประเมินภาวะเศรษฐกิจของประเทศ CLMV ทั้ง 4 ประเทศ เมื่อปลายปีที่ผ่านมา พบว่าในปี 2559 นี้ อัตราขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเบื้องต้น ของทั้งกัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา และเวียดนาม ยังอยู่ในระดับสูงเมื่อเทียบกับประเทศไทย โดยเมียนมามีอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจสูงถึง 8.4% และประชาชนมีอำนาจซื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามทิศทางเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นทำให้การจ้างงานและมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยผู้บริโภคเวียดนามมีอำนาจซื้อต่อคนต่อปีสูงสุดใน 4 ประเทศ CLMV ส่วนกัมพูชามีอำนาจซื้อเฉลี่ยต่อคนต่ำสุดค่ะ เมื่อดูจากข้อมูลการส่งออกอาหารไทยไป CLMV ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาพบว่ามีอัตราเติบโตเฉลี่ยถึง 15.94% ต่อปี โดยปี 2558 ที่ผ่านมา มูลค่าการส่งออกอาหารไป CLMV สูงถึง 122,947 ล้านบาท มีอัตราการขยายตัวจากปีก่อน 16.92% การส่งออกอาหารไทยไปยัง CLMV มีความสำคัญเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ โดยในปี 2554 มูลค่าการส่งออกอาหารไป CLMV คิดเป็น 38% ของมูลค่าการส่งออกอาหารไปอาเซียน แต่ในปี 2558 ที่ผ่านมา สัดส่วนการส่งออกอาหารไปยัง CLMV คิดเป็น 53% ของการส่งออกไปในอาเซียน แสดงถึงว่า CLMV คือตลาดอาเซียนใหม่ที่มีความสำคัญ โดยเฉพาะผู้ประกอบการธุรกิจอาหารประเภท SME ค่ะ และเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก็มีการจัดงาน Myanmar International Franchise and SME Expo 2016 ค่ะ ซึ่งประเทศไทยนะคะ สถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมก็พาผู้ประกอบการไทยไปจัดแสดงสินค้าด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการในเมียนมาเป็นอย่างมากทีเดียวนะคะ เดี๋ยวสอบถามเพิ่มเติมกับท่านผอ.สถาบันอาหารนะคะ ท่านผอ.ยงวุฒิสาวพฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเมียนมา
มันได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะครับ หลังจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำให้มีคนที่เกิดความมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
ที่จะไป เพราะนั้นก็เนื้อหอมมากที่สุดในกลุ่ม CLMV บริษัทที่ไปนะครับที่ไปแสดงสินค้าในงาน International Franchise and SME Expo นะครับ เราก็มี บริษัทไทยของเรา 20 กว่าบริษัทที่ไป
ค่ะ
นะครับ แต่ละคนก็จะมี Product ที่แตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟรนไชส์อาหารแน่นอน อันนี้มากที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของความงามเครื่องสำอาง เรื่องที่คนที่ให้ความสนใจมากที่สุดคือเรื่องของการกินอยู่ก่อน
สินค้าอาหาร
ใช่ครับ
จะเป็นที่สนใจ
ใช่ครับ โดยเฉพาะเนี่ยพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไปบ้างวันนี้เนี่ยเมื่อเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
GDP ก็เริ่มโตมากขึ้น สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าสื่อโทรทัศน์วิทยุอะไรต่างๆทำให้เขาเห็นไลฟ์สไตล์นะครับของคนเปลี่ยนไปอะไรต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็มันมีอาหารพร้อมรับประทาน หรืออาหารที่จะเป็นประเภทแช่แข็งที่เข้าไปหลากหลายมากขึ้น นอกเหนือจากอาหารหลักของเขาที่รับประทาน
แล้วเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับ
ดีมากครับ ก็เรามีบูธสำหรับ business matching สำหรับพูดคุยเจรจาธุรกิจการค้า ทางเขาเนี่ยก็พยายามที่จะหาโอกาสเหมือนกันแหละ แฟรนไชส์ค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งใหม่
ค่ะ
นะครับที่เขามอง ถ้าพูดถึงการลงทุนแล้วเนี่ยมันจะน้อยกว่าที่เขาจะไปลงทุน พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเอง ลงทุนแฟรนไชส์ก็เสียค่าแฟรนไชส์ฟรีในการบริหาร
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นซื้อสินค้าเขาในระดับหนึ่งก่อน ก็ทำธุรกิจง่ายขึ้น
คือไปครั้งนี้เนี่ยพาแฟรนไชส์ไปแล้วก็มีผู้ประกอบการเมียนมาเนี่ยสนใจซื้อแฟรนไชส์กัน
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเป็นธุรกิจด้านอาหารไหมคะ
อาหารส่วนใหญ่ครับ
ผอ.คะเวลาที่เขาซื้อแฟรนไชส์เนี่ยแล้วตัว Product ตัวสินค้าเนี่ยต้องส่งออกจากประเทศไทยไปไหมคะ
ช่วงแรกแน่นอนนะครับมันจะต้องมาจาก แต่ทางประเทศไทย
ค่ะ
ต่อไปเนี่ยถ้าสมมติมันขายถึงยอดหนึ่งเนี่ยและวัตถุดิบในพม่า ถ้าต้นทุนมันมีแนวโน้มที่ดีก็สามารถที่ร่วมทำธุรกิจกับเจ้าของเขาทั้งนั้นที่จะผลิตในนั้นได้
ในรอบนี้เนี่ยไปผู้ประกอบการแฟรนไชส์เนี่ยประมาณ 20 ราย
ครับ
ใน 20 รายเนี่ยปิดยอดขายเป็นยังไงบ้าง
ได้มีการเจรจาสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนที่ยังเจรจาต่อเนื่องต้องพูดไปพูดกลับกันเนี่ยนะครับเพื่อขอข้อมูลกันเพิ่มเติมเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่งพวกที่สำเร็จแล้วเนี่ยแล้วเขาประมาณการมาให้
ค่ะ
ว่ามูลค่าของเขาในการทำการค้าขายกันเนี่ยประมาณ 16 ล้านเหรียญใน1ปีนี้แน่นอน หรือประมาณเกือบ600
ค่ะ
ล้านบาท
โอ้ก็ไม่น้อย
ก็ถือว่าไม่น้อยครับ คือไปหนึ่งครั้งสำเร็จขนาดนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีมาก
เวลาที่เมียนมามองมายังประเทศไทยสินค้าไทยต้องถือว่ามีความเข้มแข็งแค่ไหน
คือเขามั่นใจในเรื่องคุณภาพ
ค่ะ
นะครับรสนิยมไม่ได้ต่างกันมากระหว่างคนไทยกับพม่านั่นคือสิ่งที่เป็นข้อดีนะครับเพราะฉะนั้นความได้เปรียบตรงนี้มันมีอยู่แล้วการที่เจาะตลาดตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องหาเขาเรียกว่า local partner หุ้นส่วนธุรกิจที่เป็นชาวพม่าด้วยในการทำนะครับอันนี้เป็นหัวใจเพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็จะไม่เข้าใจพฤติกรรมลึกซึ้งของผู้บริโภคเหมือนกับ
ค่ะ
คนท้องถิ่นนะครับกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ
ที่เจรจาสำเร็จแล้วเนี่ยประมาณสินค้าประมาณไหนคะ
มีทั้งพวกเครื่องดื่ม
ค่ะ
นะครับเครื่องดื่มในสูตรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่เป็นพวกทำจากสมุนไพรหรืออะไรต่างๆ
เป็นอันว่าตลาดเมียนมาเป็นตลาดที่มีความต้องการสินค้าไทยโดยสถาบันอาหารก็จะมีการนำผู้ประกอบการไทยเนี่ยไป แสดงสินค้าในประเทศต่างๆใน CLMV ด้วย
ใช่ครับ
แต่ไปแต่ละครั้งเนี่ยท่านผู้ชมเองอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าสนใจไปด้วยเนี่ยค่าใช้จ่ายเป็นยังไง
เราจะคัดเลือกผู้ประกอบการนะครับคือ1เราต้องดูว่าผู้ประกอบการเนี่ยได้อยู่ในธุรกิจมาระยะหนึ่ง2มี Product หรือผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นที่ยอมรับในตลาดมีคุณภาพกระบวนการการผลิตถูกต้องคือเป็น GMP หรืออะไรถ้าเป็นอาหารนะครับ
ค่ะ
HACCP คือกระบวนการผลิตเนี่ยจะต้องถูกต้อง
ต้องผ่านเกณฑ์ก่อนละ
เกณฑ์ครับข้อสำคัญก็คือต้องมีกำลังการผลิตด้วย คือหลายคนบางทีอาจจะทำออกมาแล้วเนี่ยพอเขาสั่งขึ้นมาเยอะๆหมดปัญญาส่ง
คือคัดกรองผู้ประกอบการที่ได้มาตรฐานจริงๆเพราะว่าไปในนามประเทศไทย
ใช่ครับ
แบรนด์ไทยสินค้าไทยก็ต้องมีคุณภาพมาตรฐานสากลอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็รวมถึงกำลังการผลิตว่าสามารถจะรองรับคำสั่งซื้อในอนาคตได้หรือไม่
ใช่ครับ
นะแล้วค่าใช้จ่ายในการไปร่วมงานแต่ละครั้งเนี่ยทางสถาบันอาหารมีการดูแลตรงนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ครับคือต้องเรียนว่าอันนี้เป็นนโยบายของภาครัฐนะครับก็คือสนับสนุนผู้ประกอบการพวกนี้เพื่อจะเปิดตลาดใหม่นะครับก็เรียกว่า
ค่ะ
Product ใหม่ในตลาดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเงินที่สนับสนุนก้อนหนึ่งนะครับโดยเฉลี่ยแล้วต่อการเดินทางหนึ่งครั้งเนี่ยต่อผู้ประกอบการไม่ว่าค่าใช้จ่ายถ้าเป็น100เราก็จะประมาณสนับสนุน 30-40% นะครับ
ค่ะ นี่คือส่วนของเมียนมานะคะ
ใช่ครับ
ถ้ามองกำลังซื้อในตลาด CLMV ทั้ง 4 ประเทศไม่ว่าจะเป็นตัวกัมพูชาลาวเวียดนามเมียนมาแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
กำลังซื้อทั้ง 4 ประเทศเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ
รายได้ต่อหัวที่ต่ำที่สุดก็คือนั่นก็คือกัมพูชาผู้ที่เข้าไปทำตลาดเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของผลิตภัณฑ์ของตัวเองหรือ Product เนี่ยมันต้องไปตอบความต้องการของคนท้องถิ่นตรงนั้นได้นะครับราคาก็ต้องไม่สูง
ค่ะแล้วแบบนี้ผู้ประกอบการจากประเทศอื่นๆประเทศที่3อย่างเงี้ยเข้ามาเป็นคู่แข่งในตลาด CLMV เยอะไหมคะเพราะว่าทุกคนก็มองเห็นตรงนี้เป็นโอกาส
ต้องเรียนว่ามีครับอย่างเช่นสิงคโปร์คือเขาเป็นจอมตัวกลางอยู่แล้วอย่างที่เราทราบเขาจะเอาจากประเทศไหนก็ได้เพราะตัวเองก็ผลิตไม่ค่อยได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับก็พยายามเข้าไปเพราะสิงคโปร์นี่เข้าไปทำตลาดเนี่ยมานานแล้ว ประมาณ 25-26 ปีแล้วแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนเราได้เปรียบสิงคโปร์เขาเยอะเพราะสินค้าสิงคโปร์เนี่ย แพงกว่าเพราะตัวเองเป็นตัวกลางส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราได้เปรียบเรื่องราคาได้เปรียบในเรื่องการยอมรับของสินค้า
เอาเป็นว่าในตลาด CLMV ประเทศไทยมีความได้เปรียบ
ได้เปรียบกว่าเยอะ
มีความน่าเชื่อถือของตัวสินค้าที่เข้มแข็งนั่นเองนะคะนี่เราคุยกันเฉพาะเมียนมาก่อนนะคะเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งนะคะพักสักครู่นะคะท่านผู้ชมช่วงหน้ากลับมาดูที่ตลาดอื่นๆเวียดนามกัมพูชารวมไปถึงลาวด้วยค่ะสักครู่กลับมาค่ะ
ใช่ครับ ได้ครับ
ท่านผู้ชมคะในตลาด CLMV นะคะต้องบอกว่าเวียดนามนะคะเป็นตลาดที่มีกำลังซื้อต่อหัวสูงนั่นเองนะคะขณะเดียวกันสินค้าที่ผลิตในเวียดนามนะคะก็มีเป็นจำนวนมากโอกาสจะเจาะตลาดเวียดนามเป็นอย่างไรนะคะเรากลับมาคุยกันต่อกับผู้อำนวยการสถาบันอาหารนะคะท่านผอ.ยงวุฒิค่ะเวียดนามเป็นยังไงบ้างคะ
เขาเติบโตมากมายนะครับคือ GDP ของเขาเนี่ยอย่างที่ผมเรียนตอนต้นเนี่ยมันอยู่ที่ 6% กว่าๆนะครับคือดูแล้วมันน้อยกว่าประเทศอื่นอย่างถ้าเป็นดาวรุ่งอย่างพม่าเนี่ย8กว่ากับ9ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ GDP ที่เติบโตมันไม่ได้บอกถึงกำลังซื้อ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกำลังซื้อของเวียดนามเนี่ยมหาศาลกว่าเพราะไซส์ของ GDP ก็ใหญ่กว่า
ค่ะรายได้ต่อหัวเขาสูงกว่าประเทศอื่นๆค่ะแต่ว่าสินค้าที่เวียดนามผลิตกับไทยผลิตเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกันสินค้าอาหารเป็นยังไงบ้างคะ
สูงกว่า ใช่ครับในกลุ่มนี้ทั้งหมด สินค้าอาหารบางอย่างใกล้เคียงกันนะครับคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าบางเวียดนามเนี่ยอย่างเช่นถ้าพูดถึงลูกชิ้นเขาก็มีลูกชิ้นที่อร่อยเหมือนกันของเราเนี่ยก็มีความอร่อยประเภทหนึ่งนะครับมันก็มีเรื่องของอาหารแปรรูปที่เราได้เปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพนะครับอาหารที่ทานเพื่อช่วยบรรเทาโรคหรืออาหารที่ทานแล้วรักษาโรคเดี๋ยวนี้มันมีเยอะเพราะฉะนั้นประเทศเราเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ในโหมดที่เราชิฟตัวหรือปรับตัวไปผลิตอาหารประเภทนี้เยอะเพราะเขาเรียกว่ามันได้มูลค่าเพิ่มจากสินค้า
ค่ะ
ตรงนี้นี่เยอะมากจากถ้าเทียบกับต้นตอวัตถุดิบ
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้มันยังมีพื้นที่กว้างมากสำหรับผู้ประกอบการนะครับที่จะนำสินค้าเหล่านี้ไปเจาะตลาดเพราะทางเขาเนี่ยเรื่องเทคโนโลยีเขาจะล้ากว่าเรานิดนึง
ค่ะ
นะครับหรือเรื่องการผลิตอะไรเนี่ยก็จะล้ากว่าเรานิดนึงแต่คงไม่นานนะฮะเขาก็จะไล่อะเพราะว่าเขาขยันขันแข็งมากคนเวียดนามนะครับ
ค่ะแล้วก็ต่างชาติก็เข้าไปลงทุนเยอะ
อุตสาหกรรมของเราคืออาหารถามว่ามีศักยภาพมีไหมมี
ค่ะ
CP ก็ไปลงทุนเลี้ยงไก่ที่นั่นเยอะ นะครับและเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีที่จะมาช่วยสนับสนุนให้กับระบบอุตสาหกรรมของเขาก็เริ่มเติบโตเขาก็มีความร่วมมือกับหลายๆประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยเหมือนกัน
ค่ะ คือถ้าดูเวียดนามแล้วอาหารเนี่ยน่าจะเป็นอาหารแนวเพื่อสุขภาพแนว healthy มากกว่า
ใช่ ใช่ครับ
นะคะก็ยังมีโอกาสอยู่
ใช่ครับแล้วเป็นอาหารสำเร็จรูปคือของเขาที่ทำเนี่ยคือไม่ใช่อาหารสำเร็จรูปนะครับหรืออาหารแปรรูป ส่วนมากก็จะเป็นอาหารสดหรืออาหารที่ปรุงแล้วก็เก็บได้สักอาทิตย์หรืออะไรพวกนี้แต่ถ้าเราทำเรื่องอาหารแปรรูปเป็นเรื่อง ready to eat ready to cook พวกนี้ไปมันก็จะสามารถที่ขายได้พฤติกรรมเริ่มเปลี่ยน
Ready to eat
นะครับคือแต่ก่อนเนี่ยเขา มีเวลาที่จะทำกับข้าวนะครับทานในบ้านวันนี้เนี่ยเนื่องจากสังคมเปลี่ยนไปกลายเป็น
ค่ะ
working people ละนะครับคนที่ทำงานเนี่ย ก็เวลาก็จะมันน้อยลงที่จะต้องมาเตรียมมาหุงอาหารเพราะว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไปเป็นชีวิตทำงานมากขึ้น ออฟฟิศเป็นคนออฟฟิศทำงานออฟฟิศเยอะ
ค่ะแต่ว่ากำลังซื้อที่สูงกำลังซื้อต่อหัวที่สูงเนี่ยทำให้มีเสน่ห์ที่น่าจะเข้าไป
นะครับ
ชิงตลาดในตลาดเวียดนาม
ใช่ครับ
นะคะงั้นถ้าไปดูกัมพูชาบ้างถ้าเทียบใน CLMV แล้วเนี่ยต้องบอกกัมพูชาเนี่ยกำลังซื้อน้อยที่สุด
ใช่ครับ
ต่อหัวใน CLMV นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตลาดยังน่าสนใจไหมคะ
ยังน่าสนใจครับจะเห็นได้ว่าง่ายที่สุด เรามีตลาดค้าชายแดน ค้าขายดีเหลือเกิน
ค่ะ
กัมพูชาเนี่ยแค่ชายแดนในขนาดนี้ แล้วก็ถ้าไปเจาะเข้าไปในกลางเมืองจังหวัดนะครับมันจะขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสมันยังมีครับคือเขายังต้องการสินค้าจากไทยอีกมากเลย
ค่ะ อาหารเป็นประเภทไหนคะของเวียดนาม
อาหารร่วมแปรรูปนะครับอาหารแช่แข็งก็เริ่มมีบทบาทเพราะเขาก็เริ่มปรับเปลี่ยนโหมดของการใช้ชีวิตเหมือนกันคือก็มีคนที่เริ่มทำงานในออฟฟิศเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็บางทีเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวก็ รับทานในบ้าน
วิธีการเข้าไปเจาะตลาดของที่กัมพูชาเนี่ยตรงนี้สถาบันอาหารมองยังไงคะ
คือพฤติกรรมของเพื่อนบ้านเรานะครับต้องพูดว่าใน3ประเทศเวียดนามอาจจะไกลไปนิดนึงนะครับ3ประเทศนี้จะคล้ายกันก็คือเรามีสื่อที่สำคัญนะครับก็ไม่ต้อง
สื่อหมายถึงว่าเขาดูทีวีประเทศไทยได้เข้าใจภาษาไทยได้
ใช่ครับฟัง ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันง่ายอยู่แล้วที่เขาไปเพียงแต่ไปเปิดตลาดไปทำกิจกรรมง่ายๆนะครับไปเปิดตัวสินค้าก็ใช้ดาราบ้างใช้อะไรบ้างนะครับในการ แจกให้เขาไปทดลองใช้ในเริ่มต้นหรือทดลองรับประทานนะครับแล้วก็ มีการแถมในการเปิดตัวในช่วงแรกๆเพื่อให้เข้าตลาดได้นะครับราคาเท่านั้นเองสิ่งที่สำคัญคือราคาถ้า คือต้องเข้าใจว่าประเทศนี้กำลังซื้อเขาอยู่แค่นี้สินค้าก็ต้องเหมาะกำลังซื้อ
สปป.ลาวล่ะคะดูใกล้ชิดกับไทยมากขึ้น
มากขึ้นครับ
แล้วเวลาวันหยุดต่างๆเนี่ยทาง พี่น้องชาวลาวก็เดินทางมาช้อปปิ้งเมืองไทยแถวภาคอีสานมากเลย
ข้ามมา ใช่ครับนี่ก็แสดงให้เห็นว่าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนมาฮะคือวันนี้เนี่ยเขาเอารถข้ามมาบางทีนั่งเรือข้ามมา
ค่ะ
ซื้อกันทีเนี่ยเป็นโอ้โหเป็นรถเลยใช่ไหมครับมาช้อปปิ้งกันกลับไปเพราะฉะนั้นไอ้ร้านค้าส่งของเราเนี่ยหรือร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ไปตั้งกันเต็มเลยอยู่ตรงชายแดน
ใช่ค่ะ
นะครับขนาดใหญ่มากเลยคนไทยแทบไม่มีโอกาสซื้อพอวันหยุดอย่างที่คุณสร้อยฟ้าว่าเนี่ยก็คือกลายเป็นคนแน่นเอียดเลย
แน่นเลย ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่บอกชัดเลยเขาเรียกว่าพฤติกรรมผู้บริโภค ดูตรงนี้ก็รู้แล้วก็ชอบอะไร ไปเก็บข้อมูลได้เลยคือเราไปสังเกตว่าวันนี้พวกนี้ที่ซื้ออะไรมานะครับเราก็รู้แล้วว่าพฤติกรรมก็ไปทางไหนและของที่เขาซื้อก็คือพวกอาหารก็คืออาหารแปรรูปเพราะอาหารสดก็ไม่ต้องมาซื้อบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาหารแปรรูปอาหารแช่แข็งทั้งหลาย นะครับนี่คือเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปวางกลยุทธ์ในการที่เปิดตลาดที่ดีข้างในให้เขาไม่ต้องเดินทาง นะครับเพราะว่าวันนี้เรามาบริการถึงถิ่นท่านแล้ว
แล้วปีนี้ทางสถาบันอาหารจะพาผู้ประกอบการไทยที่จะไปบุกตลาด CLMV เนี่ยความถี่มากน้อยแค่ไหนหรือว่าตั้งเป้ายังไงคะ
เรียนอย่างนี้ครับวันนี้ไปพม่าแล้วตอนนี้ก็เริ่มให้คนไปเจรจาที่ลาวเพื่อจะไป เปิดตลาดเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
step ต่อไปคงประมาณสักเดือน2เดือนเนี่ยนะครับเรื่องของลาวหลังจากนั้นถัดไปอีกสัก2เดือน3เดือนก็จะเป็นเรื่องของกัมพูชา นะครับ
ค่ะ
เราจะเอา3ประเทศนี้ก่อนในปีงบประมาณนี้ก็คือถึงตุลาเนี่ย
ค่ะ
นะครับคือเป้าเอาตรงนี้เวียดนามค่อยไปปีงบประมาณหน้านะครับ
ค่ะ
คือก็อยากได้ไปให้ครบฮะแต่ว่ากำลัง <laughs> มันก็ได้ ระดับหนึ่ง
ค่ะต้องบอกท่านผู้ชมที่ทำธุรกิจด้านอาหารนะคะโดยเฉพาะอาหารกึ่งสำเร็จรูปนะคะถ้าต้องการจะเจาะตลาด CLMV นะคะโดยเฉพาะเมียนมาสปป.ลาวกัมพูชานะคะก็สามารถติดตามข่าวสารของสถาบันอาหารได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ด้วยนะคะซึ่งปีนี้ตั้งเป้าหมายบุกทั้ง3ประเทศนี้นะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ